สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด จุดจบกปปส.กรรมตามทัน เห็นผลในชาตินี้ ศาลรัฐธรรมนูญฟัน ห้า กปปส.พ้นสมาชิกภาพสส ชี้ข้อโต้แย้งฟังไม่ขึ้น ไม่อยู่ในฐานะไว้วางใจในความสุจริตได้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ห้า กปปส.ชุมพล พุทธิพงศ์อิสระ ถาวรณัฐพล ต้องพ้นจากเก้าอี้สส หลังถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุก คุมขังระหว่างรออุทธรณ์คดีชุมนุม ชี้ไม่อาจอยู่ในฐานะไว้วางใจในความสุจริตได้ ไม่สมควรให้เข้ามามีอำนาจทางการเมืองอื่นอีก โดยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสและความเป็นรัฐมนตรีของห้าอดีตแกนนำกลุ่มกปปส.สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ กรณีดังกล่าว คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหลังจากต้องคำพิพากษาศาลอาญาให้จำคุก นายชุมพลจุลไสย สสชุมพร พรรคประชาธิปัตย์ นายอิสระสมชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นายณัฐพลทีปสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นายถาวรเสนเนียม สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ในคดีกบฏกปปส.ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ อ สามหนึ่งเจ็ด ทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ห้า ปี นายชุมพล นายอิสระ และนายณัฐพล นับแต่วันมีคำพิพากษา เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องทั้งห้าสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สี่ วงเล็บ หก และมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ สอง หรือไม่ โดยศาลอาญาออกหมายจำคุกระหว่างอุทธรณ์ฎีกาและขังผู้ถูกร้องทั้งห้ารายที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ต่อมาทั้งห้ารายได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว และศาลมีคำสั่งให้บุคคลทั้งห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ต่อมาผู้ถูกร้องทั้งห้ารายได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาและศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาดังกล่าวรวมไว้ในสำนวนแล้ว ทั้งนี้การประชุมของศาลรัฐธรรมนูญได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก เมื่อมีคำพิพากษาของศาลทำให้สมาชิกภาพสสต้องสิ้นสุดลง โดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเสียก่อนนั้น ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก บัญญัติว่าสมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงเมื่อมีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สี่ เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้งคืออยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยหมายของศาล การที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนื่องจากสสทำหน้าที่นิติบัญญัติจึงต้องได้รับการกลั่นกรองคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีการกระทำผิดมัวหมองอีกทั้งมาตรา เก้าสิบหก และ เก้าสิบแปด บัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนไม่อาจตีความเป็นอย่างอื่นได้ ส่วนข้อโต้แย้งที่ว่าการทำผิดอาญาของผู้ถูกร้องที่ หนึ่งถึงห้า มาจากการชุมนุมแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเคยรับรองว่าเป็นการแสดงออกเพื่อแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้รับรองการกระทำผิดตามกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นไว้ข้อโต้แย้งนี้จึงฟังไม่ขึ้น ส่วนที่แย้งว่าการที่ศาลอาญาไม่ปล่อยตัวชั่วคราวไม่ใช่การสั่งจำคุกนั้น ฟังไม่ขึ้นส่วนที่โต้แย้งว่ารัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก ต้องถูกคุมขังจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่สสได้นั้นฟังไม่ขึ้นส่วนเรื่องความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาในสมัยประชุมที่ไม่อาจถูกจับคุมขังหรือขัดขวางต่อการปฏิบัติสมาชิกรัฐสภาผู้นั้นจะมาประชุมสภานั้นเป็นการให้ความคุ้มกันระหว่าง การพิจารณาคดีแต่กรณีดังกล่าวคดีสิ้นสุดแล้วข้อโต้แย้งดังกล่าวจึงฟังไม่ขึ้น ส่วนข้อโต้แย้งที่อ้างว่าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก เป็นลักษณะต้องห้ามที่ใช้ก่อนการรับสมัครรับเลือกตั้งเท่านั้นเห็นว่าหากสสมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราดังกล่าวย่อมเป็นเหตุให้สสสิ้นสุดลงได้ข้อโต้แย้งดังกล่าวจึงฟังไม่ขึ้น อาศัยเหตุผลข้างต้นวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องที่ หนึ่ง สาม ห้า สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ สอง สมาชิกภาพของผู้ถูกร้องที่ สอง และ สี่ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก นับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่คือวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ถือว่าวันที่ตำแหน่งสส ของผู้ถูกร้องที่ หนึ่งถึงสี่ ว่างลง คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย คือวันที่ แปด ธันวาคม ปี หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตำแหน่งสสที่ว่างลงนั้นในส่วนของสสเขต ได้แก่ ชุมพรกับสงขลานั้น ต้องมีการตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งซ่อม แทนภายใน สี่สิบห้า วัน นับแต่วันที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพ สิ้นสภาพ สำหรับสสบัญชีรายชื่อที่ว่าง ประธานสภาประกาศรายชื่อลำดับต่อไป มาแทนสสบัญชีรายชื่อที่ว่างลง ประกาศราชกิจจานุเบกษาภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ศาลอ่านคำวินิจฉัย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น กว่าจะตัดสินก็เป็นรัฐมนตรีจนจะครบวาระแล้ว ตัดสินก็เหมือนไม่ตัดสินนะ โทษที่ได้รับไม่เท่ากับความชิบหายที่ประเทศได้รับเลยนะครับ ทีหลังอย่าบังอาจมาเป็นนกต่อเพื่อทำรัฐประหารปล้นอำนาจประชาชน แค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ คืนเงินเดือนด้วยนะครับท่าน ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ แดกอิ่มก็ควรจะพอได้แล้วนะ รัฐบาลก่อนใจดีเกินไป ฟ้องร้องเฉพาะแกนนำตัวใหญ่ๆ ยังมีอีกเยอะที่ไม่โดนฟ้อง ผิดกับสมัยนี้ แค่จับไมค์ก็โดนข้อหาเป็นแกนนำแล้ว ส่งของให้กินก็โดน สมัยนั้นถึงกับมีสโลแกน อาหารดีดนตรีเพราะ แต่ไม่มีใครถูกฟ้อง เป็นไงล่ะ ผลของการกระทำกรรมตามทันในชาตินี้แหละ ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอกนะ เพิ่งเห็นความยุติธรรม ดีใจมากที่ยังเหลืออยู่ ขอบคุณศาล พอหมดประโยชน์ก็เตรียมตัวรับโทษตามระเบียบ โดนตราหน้าไว้ในประวัติศาสตร์ว่าล้มล้างการเลือกตั้ง เป็นบันไดส่งเขาเข้าไปสู่ความสำเร็จ แล้วดูเขาตอบแทนพวกคุณสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี